มามา
ว่าไงคะ
มามา มามาอยู่ไหนอ่ะ
อันนี้มาทำวิ่งทำ quest กับป๊าค่ะ
มาด้วงอยากให้ไอนาขึ้นมาเดี๋ยวด้วงลงไปรับไอนาไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะเดี๋ยวมาไปรับให้หนูรออยู่ข้างบนแหละ
มามาเอาไอนาขึ้นมาให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้
น้องคิดว่าน้องจะตกแมปแน่
เออเดี๋ยวมาไปเอาไอ้นา
ๆขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่แชทเห็นปะคนเก็บทรงเขาทำกันแบบนี้ เข้าใจปะ เราไม่ต้องรีบพูด แล้วเราก็พูดทุกอย่างให้ชัดถ้อย ชัดคำ ดื่มน้ำแป๊บ ว่ากดค้างไว้เลยได้ไหม
ฮัลโหลพี่นาบอกว่าพี่ไม่เอาเขาแล้วอ่ะไปง้อเลย
ทำไมเขาถึงไม่เอาไอนา
ไม่รู้เขาบอกไปง้อด้วยผมไม่เกี่ยวเรื่องเนี้ยผมทำงานแป๊บ
ได้
เอาด้วย
เขาจะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเอง
ค่ายแดง
เร็วๆเหอะ
LIL
ขอบคุณ
แล้วก็เว้นวรรค WAV นะครับ
ไอนาพี่มาแล้ว
โอเคครับ
แล้วไอ้แถบบ้านนี่ออกไปสิ
ขอเสียงปรบมือแล้วก็ขอส่งเสียงให้กับคุณบริกฟีลาโน
เอ๊ะ มา
ไอ้ดวงน้องไปไหนอะ
ไปรับหรือยังน่ะ
เร็ว
ฮูหลีชี
อันนั้นคนละค่าย
มาม่า
เดี๋ยวคือมันเมา
แกคุณนาโนครับคนต่อไปต่อเนื่องเลยไหม
ใช่เหรอ
ต่อเนื่องเลยครับผมเราจะไปกันแบบ
ไม่แล้วเนี่ยไอ้นาตัดสายมาม่าทิ้งแล้วเนี่ย
ทำไมไอ้นาถึงตัดสายมาม่าทิ้งงั้นเหรอ คือเนี่ยเห็นไหมร่วงเปิดแชทอ่านแล้วร่วงก็จัดการ ทำการให้มาม่าไปรับแต่ร่วงลืมกดตอบอ่ะ เป็นร้อยเป็นพันที่เจอ ทำให้เธอกับฉัน
ดูเหมือนยิ่งรังยิ่งห่าง เหตุใด
ความรักที่พร้อมทุกอย่างพี่เต้มา จริงกับ
พี่นาอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
สุดท้าย ทำยังไงอ่ะเนอะ ชอน
เป็น
โทรหาพี่นาไม่รับหรอ
ไม่รับครับ บนสวรรค์บันดาลให้ฉัน อย่าเพิ่งร้องเพลงดีแชท
อยากให้เธอ
โมโหแล้วเหมือนกันว่ะ เอาจริงละ
ครับยอดครับยอดครับ
ลิมเคลิม
ไอนาหรือเปล่าคะ
เคลิ้มเคลิ้ม
ไม่ใช่ครับขอบคุณครับ อะไรวะ ขอบคุณเขาทำไมก่อน ไอนา I'm coming ไอนา เมื่อกี้น้องเหรอคะ ไม่ใช่นี่ วิ ไอนาตัดสายของพี่
เศร้า
มันขึ้นไม่ได้เหรอคะ The fuck? Calm down, it's okay.
ม้า ม้าป้า
ว่าไง
ไอนายอยู่ไหนอ่ะ
หาไม่เจออ่ะมาก็หาไม่เจอข้างบนนะ
<coughs> ถ้าคุยกับพี่น้องเอ๋ย ต้องจริงจังที่สุด <coughs> เรียนพี่น้องเอ๋ยที่เคารพ
ใช่
พี่น้องเอ๋ยอยู่ที่ไหนเหรอคะ
อยู่ด้วงเป็นไร
ด้วงตามหาน้องของด้วงไม่เจอค่ะ
ฮะ
ด้วง
ด้วงทำอะไรว่าไง
พี่น้องเอ๋ยเห็นไอนาหรือเปล่าคะ
เอาไอ้ด้วงเมาใช่ไหม ด้วง ฮัลโหล
พี่น้องเอ๋ย
อัดละไอ้ด้วงลิ้นเหลวละ
ไอนาของด้วงอยู่ที่ไหนเหรอคะ
ทำงานอยู่ครับ
ทำงานอยู่กับพี่น้องเอ๋ยเหรอคะ
ฮะ
ไอนา
ไม่ใช่ไม่ได้อยู่ครับ
อ๋อ แต่ว่าน้องทำงาน แก๊งอยู่เหรอคะ
ไม่รู้ครับน้องอยู่ไหน ทีได้พี่ไปส่งที่วัดมิวสิกแล้วนี่
โอ้ยทีนี้ด้วงให้หมาม่าช่วยมาส่งน้องแล้วด้วงลืมตอบข้อความน้องอ่ะด้วงทำ process ไปก่อนหน้าที่จะ แจ้งให้ทราบ ไม่เป็นไรค่ะ พี่แต่พี่ไม่รู้ใช่ไหมว่าน้องอยู่ที่ไหน
ครับ
ขอบคุณค่ะพี่
ครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> เนี่ย ผิดสัญญาแล้วแชทอ่ะ ก็บอกให้ดูแล ก็บอกให้เก็บทรง ก็ไม่ฟังกันเลย ไม่ฟังเพลงแล้วเนาะ
แร่ฟ้ายังพอแบบ
อาจารย์โจ
แต่แบบมันมี story อยู่เราขายให้ไม่ได้มัน
ไม่ได้
ยุติก็แล้วแต่เนี่ยหรอกปะ
ฟังผู้ใหญ่เขาพูดกันก่อน
ของอาหาร
แต่ผมอาจารย์โจมีน้อยแต่ก็ยังบักเนาะ
ถ้าหายพูดมันจะได้ไม่ตื้อไง
เอ๊ะคนเร็วนี่นี่ วัดมันแคบนะมูลี่ดวงมูลี่อาจารย์โจตรงไหน
ว่ามันก็ไม่ควรนะ
อาจารย์โจก็ดู
ว่า
ควรอยู่แล้ว
ใช่สิ่งที่มันจะต้องทำตอนนี้คือติวแก๊งอะ
This is my mentor.
ว่าไงโจ
He's taking care of me.
ที่กูให้ได้ก็คือมีของส่วนตัว
เดี๋ยวก่อนกดส่งช่วยอ่านก่อนนะ
เดี๋ยวไหมแต่ของในตู้เนี่ยไม่ได้เลย
มีอยู่ว่า น้องบอกว่า
50-60เนี่ยแหละแล้วก็เศษแร่ฟ้าที่มันยังไม่ได้
แป๊บนึงงั้นกดเข้าไปดูก่อนน้องบอกว่า ไม่เคยจะเปิดอ่านมารับหน่อยสิโอเค
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปแลนด์นะครับ
อะไรนะครับ
โอเค
ไปแรงแดนจะได้ไหมครับเดี๋ยวผมจะรีบมาผมไปเอาเงินเฉยๆครับ
โอ้
ได้ครับได้ครับเชิญครับ
เรื่อง
มีมอไซค์ไหมครับขอยืมมอไซค์ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมา
ผมไม่มีครับเอารถหน่วยงานมา
ตั้งสติครับพิมพ์ให้ถูกทุกคำ
หน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวผมแค่ไปเอาเงินเฉย
ต้องวิ่งไปเนี่ยวิ่งไม่วิ่งไปแลนเหลืองอะ
พิมพ์
แลนเหลืองอยู่ตรงนี้
วิยอยักษ์
ให้เขามาเจอที่แลนเหลืองสิ
ตึกไปเลย
โอเคครับโอเคครับ
พิมพ์มาว่ามารับหน่อย
เอาเวลาที่จะมาตื้อ
ด้วง
ไปดำ
เปิด
ใช่เอาไปหาเอาไปอะไรอย่างนี้ดีกว่ากูไม่ใช่
รีบ
ไม่ได้อคติหรือว่าไม่ได้ใจร้ายหรืออะไรแต่มันให้ไม่ได้คือขนาดแร่ฟ้าเองเราหามาซึ่งหามาเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องสนอง
รับน้อง
ให้น้าอยู่ดีแล้วก็หลายอย่างอีก
เพราะ
นึกออกไหม
แมป
เราไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆเพื่อที่จะนี่ไง
ของหน่วยงานเรายังจำกัดเลยครับ
แต่
ไม่แล้วไวเบย์ให้ไม่ได้จริงๆแบบให้ไม่ได้เลยเพราะมันไม่พอแค่ของที่จะขึ้นสวัสดิการเนี่ยกูของกูนี่คือทิ้งท้ายเลยเพราะว่าจะให้คนอื่นก่อนให้มันหมด
ส่ง อะไรอะ
เพราะว่ามันไม่พอจริง
ข้อความ
ขนาดของสวัสดิการเรายังจำกัดเลยครับ
น้อง
ก็ใช่ไง
จึงทำให้น้องรู้สึก
แล้วมันอย่าลืมสิว่า
ด้วง
ออกไปก็4 ล้านแล้วและอย่างออกไปเนี่ยมันออกไปเพราะความผิดมึงไม่ได้แบบเฮียมึงตลอดระยะเวลามาถามมาทำงานใช่ไหม
แล้วได้บอกน้องไหม
มันก็ต้องไอ้นี่ด้วยดูส่วนของแบบมึงทำผิดอ่ะ
เพราะไม่แจ้
เข้าใจว่าลาออกไปเลยแต่แบบมึงทำผิด
ยังไงล่ะ
คือมันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่
ห่วยแตกที่สุดห่วยแตกไหม
เชื่อว่าแก๊งอื่นอ่ะมันเขามีสเป
ห่วยแตกปะ
มีคอนแทคหรือว่ามันจะสามารถใช้คำพูดนี้
รั่วนะเหรอพี่จันจิพี่จันจิ
ให้ไม่ได้
เพราะไม่แจ้งน้องไงคะใช่ไหมเพราะว่าไม่แจ้งน้องโทรศัพท์เฮ้ยแต่ไม่ใช่ของด้วง
ไม่ใช่ใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะจานหรือไอ
ไม่เป็นบู
ขึ้นมีดได้ก่อนกัน
อีก
คนที่แพ้ต้องมีบทลงโทษ
ใช่เหรอ
กอดอก
ของจานถ้าเกิดจานแพ้จานโกนหัวโกนหนวดโอซีนะ
ไอ้น้าไม่รับสายเลย
แต่ถ้าไอเบแพ้ไอเบต้องใส่เอลลอยเต้นเพลง What is Love ของ Twice ลงนิตยสารประเทศซึ่งกูจะชนะให้ได้แล้วกูเนี่ยรับปูนแล้วกูขาดปูนแค่ขาดปูนอีกแค่400 กว่าถุงละ
เอางี้ดีกว่า
โทรหาโจ๊กเหรอคะไอ้โจ๊กไม่มาไม่ใช่เหรอ
กับเอลวันละได้จะ10-20 ถุงโอเคตอนแรกว่าจะใส่ตู้สภา
ใส่ไปเลยอันนี้มีดีกว่าอาวุธไว้เดี๋ยวต้อง
กูอยากดู
แค่ต้องหาตังค์ตอนนี้
อ๋อ37891ไม่ใช่เบอร์ไอนางงนอยู่น้องไม่พร้อมคุยข้อความทิ้งไว้ก่อนอย่าโทรไปรัวๆ I got it
เอาหาอะไรอุดปาก
ถูกครับอาจารย์โจ
ด้วงแต่งตัวเป็นอะไรเนี่ยบริกรเหรอ
ถูกครับต้องเป็น waitress What about you?
แฮม wait a minute รอหน่อยรอหน่อยอย่าเพิ่งรีบวางหู
อย่า ไงดูตาเร็วหน่อยนอนหนึ่งนอนหนึ่งกับวินจินากู
ฟังอัลบั้มไหนมา เออ
ฉัน
เฮ้ยเสียดายวะ
จะ
น่ารักเนอะ
ง้อเธอ
น้าถึงมีคนเดียวไง
ให้ ถึง
เออนั่นน่ะสิ
ที่สุด
เออ มีทั้งเมืองก็ตายดิ
น้องสาว ที่ฉัน
ไปประเทศอื่นนี่คือต้องเติมกาชาแล้วก็เปิดแล้วก็แบบสุ่มอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะกว่าจะได้อะ
ที่สุด เธอรัก
ร้อยสล็อต
ฉันอยู่ไหม
อืม
ฉันรัก
แล้วน้องตอบแชทหนูแล้วใช่ไหม
มากนะ หนูกำลังใช้คำพูดให้น้องละลายในแชท
กำลังปนเปื้อด้วยแชท
Yes.
กำลังปนเปื้อด้วยคำพูดเหรอ
Yes. อาจารย์โจ let me take off my แบบ something on my shoulder หน่อยครับ
ไปแล้วดวงจะไปยังไง
ด้วงคิดว่านี่แน่เหยียบตีนอาจารย์โจหนึ่งทีละ
เอาล่ะ
ชุบ
กินไปกี่แก้วแล้วเนี่ย
ชุบ I think four, maybe five. I don't know.
Bottle?
Yeah, no, not beer.
No, I mean whiskey.
Oh, yeah. <laughs> No, but not bottle.
Full bottle.
No,
Full liter of whiskey ฮะ
not bottle. Just glass.
Just glass.
Yep.
เหล้าฝาโซดาเหล้าฝาโซดาลังมาเนี่ย
โถ น่าสงสาร
เหล้าลังดาฝา
ไม่ อาจารย์ดูถูกไปหรือเปล่าอุ๊ย
นี่ไงไปกับมาม่านะ
ด้วงคิดว่า
ใช่เหรอ
ด้วงอ่ะ เอารถมอเตอร์ไซค์มา
อ่า
Let me see. ให้พนันกันไหมไลฟ์ไอนาบินเหรอเฮ้ยน้องลงไลฟ์เลยเหรอ ไม่ได้การแหละ
ด้วง
30
ไหวไหมลูก
มาม่าถามในวอลเหรอเมื่อกี้ไหวค่ะ
ประตูมันเปิดแล้วนะหนูจะเข้าไปใช่ไหม
ออกประตูเปิด
อ่ะหาหลังโอเค
ข้าวนะด้วง I have no food. I need food. ภาษาอังกฤษวันละคำ คำนี้จะทำให้เราไม่ตาย I need food. พ่อหนุ่ม
เพื่อนอยู่หรือเปล่า
I need food.
ไปไหนกลับมาหามาม่ามาม่ามีข้าว
อ้าวมามีข้าวงั้นเหรอ She's my angel.
เร็วๆเร็วๆเลย
ฟ้าสวัสดีครับ
She's my angel.
กระเป๋าอะไรอะเร็วๆ
1098.
10 98 oh 1 0 9 8
จะตายอยู่ยังเล่นอีกเหรอ
อู้มาม่า
กูว่าไปไม่ถึง
เอ้ามันมีข้าวอยู่ในช่องกระเป๋า
ตายเพราะมันโอวันโออะไรของมันเนี่ยแหละ เธอข้างบนเป็นไง ข้างล่างไอ้ด้วงไม่ไหวแล้วนะ เดี๋ยวเขาดูข้างล่างก่อน
ด้วงจะตามหาไอนาก่อน first because she's
เมื่อคนเมาคุยกัน
I will go find Aina. Okay. Let's start it.
Are you sure you can ride?
Yeah, of course I can. จันโจ จันโจดูถูกด้วงแล้ว คิดว่าด้วงจะขับรถไม่ได้เหรอ เห็นไหมก็ไม่เท่าไหร่ ดู map ดู map ซะก่อน แลนชมพูแลนชมพูแลนชมพู เก็บทรงดิ เดี๋ยวไม่เท่ เพราะด้วงมันเท่มาตลอด1 ปีที่ผ่านมา เอาแล้วมันขึ้นไปยังไงอะทีเนี้ย แลนชมพู เนี่ยมันถึงแล้วเนี่ย นี่ล่ะ แลนชมพู go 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 เหินด้วงคือต้องวางแก้วแล้วสวัสดีครับ ฉันมาตามหาเธอที่นี่ไอ้นะ ที่อยู่ที่นี่หรือเปล่าเขาจะโทรไปร้องเพลงให้ไอนาฟังดีกว่า โอ้ my baby baby ถ้าเราเข้ากันได้ก็คงดีแต่ว่าฉันดันไม่ชอบแบบนี้ เขาจะไปร้องให้ฟังด้วยหัวใจของเขา ไอ้นะ baby darling ปิ๊งปิ๊งนี่มัว สนุกกันมุ้ยฮะ
สนุกมากเลยค่ะ